จิตอาสาค่ะ
ปลูกฝังตั้งแต่เล็ก
ครับ สมควรเป็นอย่างยิ่งเลยที่ได้รับรางวัล
ค่ะ
ๆ เหมือนที่เขาเกี่ยวเนื่องกันก็คือเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าค่ะ
<chuckles> โรงเรียนดรุณ ครับ ใช่ อืม ครับ ๆ
ก็ ก็ตั้งแต่เข้ามาตรงนี้นะคะ เราก็พยายามปลูกฝังให้เด็กนะคะ ได้เรียนรู้ สร้างเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนได้เลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
เป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนเลยว่า
นี่แหละคือโรงเรียนดรุณวิทยา
ถ้าอย่างนี้แหละ ดารุณ คนดีศรีดารุณ
นี
ถ้าสมัยก่อนเขาก็เรียกว่าโรงเรียนสุนตาล
่
เดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
นี้ชื่อเขาสวยมาหน่อยนึ
ใช่ <chuckles>
ง
<chuckles>
จากการประ ประชาพิจารณ์ เอ่อ ประชาคมอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ว่า
ครับ
อ๋อ
ขอกลับมาใช้โรงเรียนเดิมเถอะนะคะ
ทีนี้มาถึงท่านผอ.ดุสิตบ้าง
ๆ ครับ
ท่านผอ.ดุสิตนี่คือได้รับรางวัลเกี่ยวกับเรื่องของคุณประโยชน์ผู้บริหารศึกษา
ครับ
ฉะนั้นท่านผอ.ก็ต้องมีหลักการทำงาน
ครับ
ใช
ทั้งของตัวเองแล้วก็ทั้งของโรงเรียน
่
อ่ะ
ใช่
เชิญอาจารย์
แล้วแบ่งเวลายังไงในการบริหารทั้งโรงเรียนด้วย
ใช่ทั้งครอบครัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะจะแบ่งยังไง
อันนี้โอ้โฮใช่ <laughs> ครับอาจารย์ครับ
คือ คือเรามีหลักการทำงานนะครับ
ครับ
แล้วก็มีหลักการแล้วต้องมีวิสัยทัศน์
ใช่ค่ะใช่
การบริหารงานสี่อย่าง
มองออกไปข้างหน้าว่าจะทำยังไงต่อไป
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ผมมีหลักการ หลักการทำงานบอกว่า ความคิดบนพื้นฐานของหลักการทำให้งานเราประสบความสำเร็จ
นี่จำไว้จำไว้
อืมความคิดบนพื้นฐานของหลักการ
ครับ ความคิดบนพื้นฐานของหลักการทำให้งานเราประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
นอกจากนั้นแล้วก็มีหลัก หลักการทำงานอีก
ครับ
ค่ะ
จะ จะเขียนไว้ที่
ห้องทำงาน
ที่ห้องทำงานเลยว่าปัญหาทำให้ผู้บริหารเข้มแข็ง
ครับๆ นี
ใช่ปัญหามี
่
ผู้บริ
ไว้แก้
หารเนี่ยครับ ผู้บริหารเนี่ย
ร้อยพันแปดปัญหาเลยนะอาจารย์
ใช่
ปัญหา
โรงเรียนเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
ต่างๆคืองานในโรงเรียนเนี่ยมันจะมีกรอบงานอยู่สี่งาน
ครับ ทุกอย่าง ครับ
ค่ะ
งานงบประมาณ งานบริหารทั่วไป
ๆอืม
งานบุคคลนะครับ และงานการเงิน
ครับ
อา
บริหารทั่วไป งบประมาณ แล้วก็
การเงิน
บริการ
งาน งานการเงิน
ครับ
นะครับ ทั้งสี่งานเนี่ย มันก็หนักอยู่แล้ว การบริหารใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
<laughs> หัวอกเดียวกันยังไงก็ไม่รู้นะ
คือ
ใช่
อ่าเพราะเพราะฉะนั้นนะ
<laughs>
ผู้บริหาร
พอดีพอดี
ครับ
เหมือนกัน
งานยิ่งยิ่งรับนโยบายจากเบื้องบนมาเนี่ยจากกระทรวงศึกษามาจากสพทมาจากสพทน่านนั่นแหละ
ๆครับ อืม
ค่ะ
ครับ
รับผมก็ใช้นโยบายแต่ละนโยบายมาเชื่อมโยงมาลิงก์หากัน
ครับ
ค่ะ
ทำเป็นยุทธศาสตร์การบริหาร
อืม
นี่คือบริหารการบริหารโรงเรียน
ตั้งยุทธศาสตร์
เพื่อจะให้สู่ความเป็นเลิศ
ค่ะ
ผมคือวิสัยทัศน์ของผม
อืม
ผมก็คือมีความมุ่งมั่นในการพัฒนางานทั้งสี่งาน
ครับ ครับ
ในสี่งานนั้นจะมุ่งเน้นในเรื่องของงานวิชาการ
ค่ะ
นะครับงานวิชาการต้องเอางานวิชาการไว้ก่อน
อืม
แล้วก็จะเอาศาสนามาประยุกต์ใช้ควบคู่กับการเรียนรู้
ครับ
ใช่
ถ้าเด็กมีความรู้แล้ว
ไม่มีศีลธรรมจริยธรรม
แต่ไม่มีศีลธรรมไม่มีคุณธรรม
อืม
มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น
ใช่
ครับ
เราทางโรงเรียนจึงเอาหลักคุณธรรมหลักศาสนาเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับความรู้
เข้ามา ค่ะ ค่ะ
เอาความรู้ไป ควบคู่กันไป ที่โรงเรียนน้ำครกใหม่เนี่ย พัฒนาไอ้กิจกรรมที่เป็นเลิศก็คือกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ
โรงเรียนวิถีพุทธ
อืมโรงเรียนวิถีพุทธ
โรงเรียนวิถีพุทธกัลยาณมิตร
ครับ
ความรู้คู่คุณธรรมไงคะ
อืม ที่เราจะเห็นในรูปเมื่อสักครู่ จะมีการปฏิบัติธรรม
ค่ะ
จะมีพระท่านมาที่โรงเรียนด้วย
ครับ คือในสพทน่านเนี่ยมีมีโรงเรียนวิถีพุทธ
เทศน์ค่ะ
ครับ
กัลยาณมิตรมีโรงเรียนเดียว
อ๋อ เหรอครับ
คือมี
อ๋อ
ทำไมถึงว่ามีวิถีพุทธกัลยาณมิตรก็คือมีบ้านมีวัดมีโรงเรียน
อืม อ๋อ
คือสามสาม
สามเส้า <chuckles>
สามเส้าหรือสามกลุ่มเนี่ย
ครับ
เอามาร่วมกันไอจัดการศึกษา
ครับ
เพื่อให้เด็กเนี่ยมีคุณธรรม เหมือนกับอาจารย์ที่โรงเรียนอาจารย์ก็
ค่ะ
กิจกรรมประชาธิปไตยใช่ไหม
ใส่บาตร
ค่ะ
อ่าเนี่ย
ด้วย
ๆก็
ก็มันก็
ครั
เหมือนกันครับ
บ ๆ ๆ ๆ
ค่ะเรา เราก็ดำเนินตามปรัชญาของโรงเรียนนะคะ
อื
ก็คือความ
ค่ะ
ม
รู้คู่คุณธรรมนะคะความรู้คู่คุณธรรม
แน่เห็นไหมคะต้องคู่กัน
ใช่
ต้อง
ค่ะ
ครับ
คู่กัน เราต้องสร้างให้เด็กเป็นคนดีก่อน
ครับ
จากดีแล้วเก่ง
ค่ะ
อืม
เมื่อเขาเก่งแล้ว เขาก็มี
มี ความสุข
ความสุขใช่
อื
โอ้โฮ
ค่ะ
ม
เมื่อกี้เราเมื่อกี้พูดถึงว่าหลักการทำงาน
อยากกลับไปเรียนใหม่เลย ครับ
ค่ะ
หลัก
ครับ
หลักการทำงาน
การทำงานคือปัญหาทำให้เรา
ครับ
ค่ะ
เข้มแข็ง
ค่ะ ปัญหาผ่านไปแล้ว
ใช่ ครับ
ๆอา
อืม
อะไรต่อคะ
ต่อไปเวลา
เวลา
เวลายิ่งนานเท่าไหร่
สำคัญมากนะครับ
ประสบการณ์เท่าไหร่ทำให้เราเชี่ยวชาญ
ใช
แน่ ครั่บ
เชี่ยวชาญในเรื่องอะไรการบริหารจัดการต่างๆในโรงเรียน
อืม
ไม่งั้นเขาไม่บอกว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ใช่ไหม
นี
ใช่ครับ
คะน่
คร
ใช่
ี่
ับ ๆ ๆ
แล้วก็สถานการณ์อีก ก็ทำให้ผู้บริหารรู้จักการแก้ไข
ค่ะสำคัญมาก
อืม
ถ้าเราไม่มีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเป็นจริงเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่เกิดขึ้นเราจะแก้ไขได้ยังไง
ใช่ค่ะใช่
อืม
เชิงประจักษ์ในเมื่อเรารู้เอาหลักการมาบริหารมาแก้ปัญหาเหล่านี้
ค่ะ
มันก็จะทำให้เราแก้ไขได้ ในเมื่อเราเรารู้จักการแก้ไขแล้ว การตัดสินใจก็สำคัญ
ครับ
นี่
เป็นสิ่งที่บ่งบอกให้ผู้บริหารเนี่ย ต้องกล้าตัดสินใจจะต้องรู้ถูกผิด
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุด
รู้จักถูกผิด
สิ่งที่สำคัญที่สุดของผู้บริหารค่ะ
ถ้าเรา ใช่ถูกต้อง
ในการตัดสินใจ
ใช่ สุดท้าย
ใช่
สุดท้ายก็คือความคิด
ครับ
อืม
ความคิดผู้บริหารเนี่ยนะครับ มันที่ผ่านมาบริหารเวลาสถานการณ์การตัดสินใจก็เกิดความคิดทำให้เป็นเลิศ
อาก็เหมือนกับว่าเอาข้อมูลใส่เข้าไป
อืม
แล้วก็มีการประมวลผล
คร
พอประมวลเสร็จัแล้วข้อมูลออกมา
บ ๆ ๆ
<coughs>
สำเร็จ นี่คือ
ค่ะ
นี
ทุกอ่ย่าง
หลักการทำงาน
ทุกอย่างก็อยู่ที่ พี ดี ซี เอ
แน่
นะ มีการมีการ
พีดีซี เอ
ครับ
วางแผนร่วมกันนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ไม่ไม่ใช่ว่าผู้บริหารทำงานคนเดียวได้
ๆ ครับ
ค่ะ
เราต้องช่วยกัน
ช่วยกัน
ช่วยกันนะคะ
ค่ะ
ก็เพิ่มเติมจากท่านอาจารย์ท่านผอ.นะคะ
ครับ
ค่ะ
ว่า
ครับ
อ่า จากที่ อ่า โรงเรียนของเราประสบผลสำเร็จอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เราทำงานเป็นทีมนะคะ
ครับ
เป็นทำ ทำงานเป็นทีมนะคะ แล้วก็เด็ก เด็กเขา
เด็กต้องร่วมด้วย
เด็กต้องร่วมด้วย
ใช่
ค่ะ
เด็กที่โรงเรียนนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเต็มร้อยนะคะ
อืม
ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เด็กขาดพ่อแม่
อืม
เด็กขาดพ่อแม่นะคะ
อ๋อครับ
เพราะว่าปัจจุบันก็คือผู้
ที่ดารุณนะคะ ใช่
ครับๆ
ปกครองไปทำงานต่างจังหวัด
ค่ะ คือหมายความว่าพ่อแม่เนี่ยแต่งงานกันไวเกิน
อ๋อ
อยู่อย่า
เออใ
อ๋อ
ไวเกิน แล้วก็
มีปัญหาครอบครัวประมาณ
ช่ๆ
มีมีมีลูก
นั้นนะครับ
คุณแม่วัยใส
มีลูกอ่าคุณแม่ไวใส
ครับๆๆ
ค่ะ คุณแม่วัย
เสร็จแล้ว
ครับ
ใส
ก็ทำไงอะ อยู่กันไปอยู่กันไป ความเข้าใจก็
ไม่ เกิดขึ้น
ไม่เกิดขึ้นก็
อืม
หย่าร้าง
ทำให้เกิดแตกแยกหย่าร้างแล้วก็
อยู่กับคุณย่าคุณยาย
เด็กอยู่กับคุณย่าคุณยายพี่ป้าน้าอา
ครับๆ ครับ
ค่ะ
อ่า ทางโรงเรียนเราก็มีระบบดูแลช่วยเหลือ
อื
นะคะ
อืม ถือว่า
ม
ระบบดูแลช่วยเหลือออกเยี่ยมบ้าน
ดีมาก อื
ครับ
ออกเยี่ยมบ้านตลอดนะคะ
ม ดีค่ะดีๆ
ปิดเทอมเนี่ย
ๆ
อ่า ส่วนมากเนี่ย ถ้าถามว่าเด็กในเขตเทศบาลเนี่ย มีประมาณ หกสิบ แล้วก็นอกเขตอีก สี่สิบ
ครับ
ค่ะ
นะคะ ประมาณตุลาเนี่ย เราจะออกเยี่ยมบ้านเป็นทรายเลย ป.หนึ่ง ออกเยี่ยมบ้านว่าเรามีระบบดูแลช่วยเหลือเราก็จะให้ความ
อืม
อืม
ช่วยเหลือในเบื้องต้นอย่างไรบ้าง
เนี่ยเห็นไหม
ครับ
จากนั้นมา
โรงเรียนของท้อง
ติดตามดูแลน้อง ๆ
ค่ะ
ถิ่นเห็นไหม
ด้วย
จากนั้นมาเราก็รายงาน
ค่ะ
รายงานสิ่งที่เราพบเราเห็น ถ้าโรงเรียนบอกว่า เออ แบบนี้เรา เราต้องเรียนท่านผู้บริหารนะ
ครับ
ก็นำเรียนท่านสรุปรายการทั้งหมด ท่านก็ให้ความช่วยเหลือมา
อื้อฮือ
แล้วก็ในปีนี้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย โรงเรียนก็อาจจะมีการประเมินโรงเรียนพระราชทานใน
ครับ โอ้ยี่สิบ
โอ
ระดับ
สี่ นี้
้
ค่ะ
นะครับ
ยี่สิบสี่ มกรา
ยี่สิบสี่ มกราเนี่ยค่ะในระดับอ่า
อื้อฮือ ครับ
จังหวัด กลุ่มจังหวัดภาคเหนือ
ครับ
ค่ะ
นะคะ ก็เราก็คิดว่า
ขอให้ได้รางวัลนี้นะครับ
อ่าค่ะค่ะค่ะก็ทุกคนนะคะ
เนาะ ขออวยพร
ทุกคนก็ภาวนา
<chuckles> ครับ
แล้วก็
ค่ะ
ๆครับ
โรงเรียนก็เป็นต้นแบบของการบริหารงานโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน
โอ้โฮ
นะคะ ซึ่ง อ่า กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
ท่านก็ให้การสนับสนุนมานะคะ โรงเรียนละ หนึ่งล้านบาทนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ต้องเข้าสู่ในระบบ
อืม
ครับ
อ่า เทศบัญญัติ
ครับ
นะ ทำร่างเทศบัญญัติขึ้น
ใช่
อื
ค่ะ
มาก่อน
ม
ผ่านทางสภา
เรามีโครงการเรามีกิจกรรมไงที่จะเสริม ก็โดยที่ในระบบนี้เขาจัดออกเป็น สาม ส่วน คือในระบบเราจัดกิจกรรมอะไรให้เป็นการเสริมเด็กบ้าง
ครับ
ค่ะ
อ่า นอกระบบยังไงบ้าง แล้วก็ตามอัธยาศัย
ค่ะ
คือเด็กสามารถได้เรียนรู้ทุกอย่าง
ค่ะ
ตามที่ทางโรงเรียนจัดให้ หรือว่าผู้ปกครองอยากให้โรงเรียน
มีอะไรเกิดขึ้นอีก
อ่า มีอะไรนะคะ ขึ้นอีก
ครับ
ค่ะ
เราก็จะสนองตอบตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้ว
คุยแป๊บ ๆ ก็จะหมดเวลาแล้วยังไม่จบเลยนะคะเนี่ย
ยังอยากจะคุยกันต่ออยู่เลยอะ <chuckles>
ยัง ยังมีอีกเยอะเลยที่อยากจะ
ค่ะ
ครับ ๆ
เล่า เล่าสู่กันฟังนะคะ
ค่ะเรา
ก็สติมาปัญญาก็เกิด
อ
นะคะทุกสิ่ง
ครับ
า
ทุกอย่าง
ช่วงท้ายรายการนี้เราอยากจะให้ท่านอาจารย์
ค่ะและ
อยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนครู
ฝากข้อคิด
อืมฝากข้อคิดถึงเพื่อนครู
ค่ะ ทั้งให้ครูแล้วก็นักเรียน
ใช่ ครับเชิญทางด้านอาจารย์
เชิญท่านผอ. ดุสิตก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
ครับ ก็วันนี้เป็นวันครูนะ
ค่ะ
ครับ
ผมก็อยากจะให้ครูทุกทุกประเภทนะไม่ว่า
ครับ
จะอยู่ในป่าในเขาในพื้นที่
อืมครับ
ที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยเรานี่แหละ
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งสำคัญคือเด็กนักเรียน
ครับ
ใช่
ถ้าเรามีความมุ่งมั่นในการทำงาน
ค่ะ
ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะเป็นยังไงอยู่ที่ไหน ลูกใคร ไม่สำคัญ
ครับ
เราอยู่ตัวเราแล้วเราจะอุทิศตัวเราเนี่ยให้กับงานมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
เหมือนกับ ตอนเช้าเนี่ย ทางผู้ว่าการจังหวัดน่านเนี่ย ให้ข้อคิดว่าครูเหมือนกับวิศวกร
อืมใช่เลย
อืม
ครูเหมือนกับวิศวกรก็หมายความว่า เราจะ ปั้นแต่งให้เป็นอะไรก็ได้
ครับ
เราจะสร้างโปรแกรมอะไรก็ได้
ค่ะ ใช
อืม
ให้กับเด็ก
่
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละสำคัญ ผมว่าครูเนี่ย ถ้าเราตระหนัก ว่าหน้าที่ครูนี่มันหนัก แต่ถ้าเรา ถ้าเรา ให้อะไรกับเด็กทุกอย่างที่เราได้ที่เราได้บ่มประสบการณ์มา ผมก็มีความเชื่อว่า สังคมนี้นะครับ สังคมไทยเราเนี่ย ก็จะเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าสังคมนั้นจะอยู่ไกลขนาดไหนชายขอบตรงไหนก็ก็ตาม
ครับครับ
ในเมืองก็ตาม ถ้าเด็กได้เรียนรู้นะครับ ได้เหมือนมาตรฐานเดียวกัน เหมือนกับที่เราจะปฏิรูปกันรอบสอง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็มีความเชื่อว่า ทุกที่นะครับ ครูอยู่จุดไหน ชุมชนก็มีความอุ่นใจ ผมก็ถือว่า วันครูเนี่ยขอให้ครู ตรงตระหนักรู้ว่า เราเนี่ยจะต้องเป็นงานหนัก เราจะต้องมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนสังคมเราเนี่ย สังคมไทยเราเนี่ยให้อยู่รอด ให้เกิดการเรียนรู้ที่เป็นมาตรฐาน
ครับ
ค่ะ
ดังนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและคำขวัญของนายกรัฐมนตรีว
อื้อฮือ คัรับ
นนี้ที่ให้กับครูวันนี้ครับ
ค่ะ เหมือนที่น้องโอได้บอกไป ก็คือความขวัญวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ
ครับทางด้านของท่านอาจารย์สมศรีครับ
ครับ
ค่ะ จากการที่เราเป็นผู้บริหารสถานศึกษานะคะ เราก็จะทำยังไง นะคะ ที่จะปั้นดินให้เป็นดาว
อื
อืม
นะคะปั้นดินให้เป็นดาว
ม ค่ะ
คือ จะตระหนักจะสร้างความตระหนักให้กับคุณครูอยู่ตลอดเวลาว่า
ครับ
ผู้ปกครอง
ครับ
ส่งลูกมาให้กับเราเหมือนกับแก้วตาดวงใจ เพราะ ฉะนั้นเราจะทำยังไง
อืม
ให้เด็ก
ครับ
ให้เด็กได้ได้มีความรู้และ ใช้ความรู้นั้น สามารถไปประกอบอาชีพได้นะคะ
อืม
โดยที่ทางท่านนายกเทศมนตรีนะคะ
ค่ะ
ท่านสุรพลเทียนสูตรนะคะ
สุรพล เทียนสูตร
ครับ
ท่านก็มีโครงการที่จะให้โรงเรียนทำเป็นพ่อค้าน้อยแม่ค้าน้อยในโรงเรียน
อื้อฮือ
อืม มีกาดนัด
คือ ค่ะกาดนัดในโรงเรียนค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โฮ
กาดนัดในโรงเรียนคือทำให้เด็กเนี่ย
ครับ ๆ
รู้จักคิดรู้จักทำมาค้าขาย
ซื้อขาย
คือหมายความว่า
คิดกำไรขาดทุน
ใช่ ไม่ไม่จำเป็นต้องผลิตเอง
ครับ
ค่ะ
อาจจะไปซื้อมาไปรับมาแล้วมาจำหน่ายเป็นพ่อค้าคนกลางแล้วก็ได้
ไปรับมาเป็นพ่อค้าคนกลาง ค่ะ
อืม
กำไร เพราะว่าอนาคตต่อไปนะคือพ่อแม่ท่านก็ทราบว่าปัญหาของทุกโรงเรียนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คือพ่อแม่หย่าร้างกัน
ค่ะใช่
ทำยังไงที่เด็กจบไปแล้วเขาจะมี
หารายได้พิเศษได้
รายได้พิเศษหาราย
ค่ะ
ครับครับ
ได้บ้าง ซึ่งขณะนี้นะคะทางโรงเรียนก็ทำโครงการหนึ่ง คือมัคคุเทศก์น้อย
ค่ะ อ
ที่วัดสวนตาลนะคะ
อืม วัดสวนตาลครับ
ืม
ซึ่งตอนนี้เราคิดว่าโรงเรียนของเราสามารถสร้างชื่อเสียงตรงนี้ให้กับวัดสวนตาลได้นะคะ
ครับๆ อืม มีแต่คนถาม ถึงเหมือนกันนะครับ
แล้วก็
อืม
นักท่องเที่ยวก็ได้รับคำชมนะคะ
ใช่ ครับๆ
อืม
คือเราจะนำเด็กจากท้องถิ่นก็คือชุมชนบ้าน
ค่ะ สวนตาล
สวนตาลชุมชนบ้าน สวนหอมแล้วก็ชุมชนบ้านหัวเวียงใต้นะ
ครับ
ค่ะ
คะซึ่งตรงนี้เราก็ภูมิใจนะคะที่เสียงสะท้อนกลับมาแล้วก็ท่าน ท่าน ผู้พิพากษาอัยการนะคะซึ่งท่าน
ครับ
ท่านนี่สุดยอดเลยท่านเรียนรู้ได้มากๆเลยแล้วก็
<chuckles>
ค่ะ
สามารถมาปลูกฝังสอนเด็กๆทุกเช้านะคะท่านจะไปนั่งสมาธิ ท่านจะไปนั่งสมาธิแล้วก็ให้ความรู้กับเด็กๆได้ดีมากเลย
อืม
โอ้โฮครับ
ณตรงนี้ก็ขอขอบคุณท่าน ท่านผู้พิพากษานะคะอัยการที่ไปแล้วก็ขอฝากกับคุณครูทุกๆท่านไม่
ค่ะ
ครับ
ว่าจะอยู่ในเขตพื้นที่โรงเรียนเอกชนแล้วก็เทศบาลนะคะถ้าเรามีจิตเป็นสาธารณะแล้วจะปลุกปั้นจะเติมแต่งให้กับเด็กอย่างไรก็ได้
ค่ะ
นะคะก็
โอ้โฮ ครับ
ก็จะตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด
ค่ะ
ให้ทานกับความรู้เด็กเป็นสิ่งที่ประเสริฐมาก
ใช
วันนี้ต้องขอ
่
ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับทั้งสองท่าน ท่านอาจารย์สมศรีจันทร์หอม
และ
จากโรงเรียนอรุณวิทยาเทศบาลบ้านสวนตาลครับ
ค่ะ แล้วก็ท่านผอ.
และท่านครับ
ดุสิตนะคะ ยาใจจากโรงเรียนบ้านน้ำครกใหม่
ครับ
ค่ะ
ว่าคงมีโอกาสได้ร่วมพูดคุยกันใหม่นะครับ วันนี้รายการของเราต้องนำรายการจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง
เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า Radio Modern Wave สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน คลื่นแห่งข่าวสาร ความรู้ ความสุข และความบันเทิงสำหรับทุกท่าน
เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และการมีส่วนร่วมของเยาวชน ในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เสนอรายการ รัฐสภาของเรา
รัฐสภาของเรา
สวัสดีค่ะ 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 พบกับช่วงเวลาดีๆ Happy Time by รัฐสภาของเรา เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า Radio Modern Wave Modern Hit คลื่นฮิตฮิตของคนเมืองน่าน สิบเจ็ดถึงสิบแปดนาฬิกา ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ของสัปดาห์ สนับสนุนโดย